สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just_toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ฮะก็จะมารีวิวโมเดลอีกแล้วครับผมจะเป็นกล่องไหนยังไงไปดูเลยครับ คลิปนี้ครับมารีวิวเจ้านี่เลยครับ wz023 ครับนี่ หน่วยพิฆาตของ Baroque Works นะครับผมนี่รถญี่ปุ่นนะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just_toy ด้วยนะครับ โมเดลกล่องนี้นะครับมีอยู่ 4 ชิ้นนะครับโมเดล 2 เสา 1 ฐาน 1 ครับ มาเริ่มกันที่โมเดลก่อนนะ เดี๋ยวผมจะขอประกอบก่อนนะ นี่แมว ก็คือสอดเข้าไปอย่างนี้ได้เลยจึ๊บ เรียบร้อยครับเหยี่ยว อีแรงมั้งน่าจะเป็นอีแรงนะ <laughs> นี่อีแรงไว้ผมยาวด้วยนะตักเปียนะ <laughs> แล้วก็ดูการลงสีเลยโอ้โหทำดีครับนี่ นะคอยรับคำสั่งจากคอกโคไดนะครับในการกำจัดผู้คนนะ เบื่อนตาปั๊มน่าจะอยู่ที่คออาใช่ด้วยนี่ส่วนใหญ่จะอยู่ที่คอ โอเครายละเอียดดีครับ ใครเก็บกลุ่มคอกโคไดต้องมีตัวนี้อ่ะ นะครับ แล้วก็ นี่คือเสาของเขา จะเขียนคำว่า D-Dog อยู่นะครับ D-Dog ใช่ D-Dog ต้องดูทางนี้ <laughs> D-Dog นี่อ่ะ โอเค ส่วนฐานนะครับ ฐานก็จะเป็นสีเขียวนะเพื่อนๆ แล้วก็ นี่เขียนอย่างนี้เลย อ่ะเห็นไหม โอเคเดี๋ยวเราไปประกอบ ก็ ยังไง โอ้ประกอบยากนะเอาจริงๆนี่เห็นไหมเพื่อน จริงๆไม่ควรถอดนะเพื่อนนะ คือใส่ไปแล้วก็อย่าไปถอดเลย อันนี้ผมถอดเพื่อมารีวิวให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะ ถ้าไม่จำเป็นผมก็ไม่อยากจะถอดนะ เรียบร้อยครับไปดูเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวของเรานะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just_toy ด้วยฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ